มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับ ก็ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับ ถ้าบางคนหลงหลงลืมนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะ ส่วนใหญ่อายุงานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะ สี่หมื่นกว่า ห้าหมื่นโล แต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้ แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะนะ แต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้น ถ้ามีโอกาสก็ล้างซะบ้างก็ดีนะครับ ถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาท พันต้นๆนี่ก็ได้แล้ว ล้างหัวฉีดนะ รับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ เรารวบรวมรถมือสองคุณภาพดีมาแนะนำให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดท่านต้องมีพรบนะครับ พรบในข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหตุต่อบุคคลนะครับ เกิดท่านจะไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะ ถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์ แล้วเขาถูกภาคบังคับอยู่แล้วครับ ท่านต่อภาษีรถยนต์ ท่านถึงจะได้พรบ ถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัย พอเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับ เป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจร คดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อนะครับ ก็ระวังไว้นิดนึง พรบปีหนึ่งแปดร้อยถึงพันต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะ ก็ต้องมีพรบนะ ล้อและยางเท่าที่เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับ เรียกว่าอายังเห็นมีดอกยาง สภาพยางก็ยังดูดี ต้องไปดูปีครับว่าตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะ ถ้าได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปีปีสองปียังพอโอเคไงนะฮะ เพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุประมาณสามปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะช่องนี้มีแต่รถสภาพดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถซีดานนะครับ รถไซส์มินิคาร์ รถหรู รถ วี ไอ พี รถตู้ หรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์หายากซุปเปอร์คาร์ อื้อหือ คันนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย กับช่วงเวลาดีๆนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์สภาพที่ดีนะครับ อยากจะเปลี่ยนหารถยนต์ใช้อีกสักคันหนึ่งก็คันนี้ก็อาจจะเป็นคันที่ตอบโจทย์ความต้องการของท่านได้อีกคันหนึ่งเลยนะ